ครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ เพื่อนๆ YouTube และก็แฟนเฟซและก็ เอฟ ซี ของคนป่าทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ มาเดี๋ยวนี้คนป่าพาลุย ก็จะปาเข้ามาลุยป่าไปนะครับ มาโลเห็ดนะครับเนาะมาหาเห็ด หาเห็ด ทางอีสานเป็นว่าเห็ดตับไข่นะครับเนาะ ทางเหนือบ้านเฮาก็ฮ้องว่าเห็ดด่านนี่นะครับนะ เดี๋ยวนี้คนป่าก็จะปา สอบปาหาชมบรรยากาศไปตัวแล้วครับรอบๆในป่าในดงบ้านของคนป่านี่นะครับเนาะ ปากันไปสอบไปหาไปเลยพอกันเลยครับนี่นะครับเนาะ คนป่าก็จะเสาะจะหา ปลาปีปลาน้อง เปลี่ยน YouTube ทุกท่านทุกคนแฟนเฟซ มาชมป่าชมดง ครับ สอเห็ดนี่นะ ทางอีสานเปิดก็ว่าเห็ด ตับไข่นี่นะครับเนาะ โอ้นี่แม่นละก้านะครับเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่เห็ดตับไข่นะครับเนาะโอ้เนี่ยครับเนี่ยมันมันมันอยู่ครับมันอยู่ ครับเปลี่ยนเปลี่ยนยูทูบ ครับเราก็จะเสาะจะหาไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ปลาก็จะปลาเสาะปลาหาไปเรื่อยๆเนี่ยครับ ชมบรรยากาศไปด้วยครับ ชมป่าชมดง ป่าไม้ดงกว้างครับบ้านคนป่านี่ก็ยังมีป่ามีดง ต้นไม้ต้นตอกนักๆหลายๆอยู่ครับพอหงยำอยู่ ชมบรรยากาศ บ้านนอกขอกนานะครับเนาะ ป่าในดอย ต้นไม้ต้นตอก ชมไปเรื่อยๆครับ มีฟ้าฝนก็ ครึมๆมาเดี๋ยวนี้นะ เผื่อจะจะตกไหมฮะมะแหลงนี่ เฮ็ดช่วงนี้ก็ คงจะใคร เริ่มเริ่มจางไปพองละนะครับเนาะช่วงก่อนนี่โอ้ออกหนักออกหลายคนป่าก็มาเนี่ยมันเต็มมันนี่ ดูชมไปเรื่อยๆก่อนนะครับเนาะ บรรยากาศ ในป่าในดงครับผม ว่านะครับ ออกในหลงโล่งทั้งนอกทั้งฟางครับ ฟ้าสีขามทั้งนอกก็น่ะเนี่ยครับนอ เดี๋ยวคนปลากับปลาเสาะปลาหาไปเรื่อยๆครับเออมาปะนี่ดอกหนึ่งครับนออืม ครับกำลังเป็นไข่งามๆตุ้มๆอยู่ครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยครับ ตุ้มๆอยู่ นอ ก็ไปเรื่อยๆนะครับนอ บรรยากาศตั้งนอกตั้งฟางบนกับฟ้านะครับพุ่นอ่ะโล่งๆดูฟ้าครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนวันนี้ ท้องฟ้าบ่ใครสดชื่นสักตัวใดครับ มืดฟ้ามัวฝน การถ่ายทำก็อาจจะบ่ใครแจ้งสักตัวใดนะครับนอ ฟ้ามืดฝน ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนครับ ฝนถึงจะตกอยู่ตลอดอะ ทำมาหากินก็ลำบากอยู่ ชีวิตในชนบทครับบ้านนอกขอกนานะครับเนาะ ทำมาหากิน อยู่กันไปหากันไปนะครับเนาะตามวิถีชีวิต หากินตามธรรมชาติบ้านนอกขอกนาเฮาครับ อยู่กันแบบสบายสบายครับ บ่จำเป็นต้องมีเงินแสนเงินล้านก็อยู่มีความสุขสบายใจครับบ้านนอกของนาเฮา อยู่แบบพอเพียงครับเฮาก็อยู่ได้นะครับเนาะ มาหากิน นี่ครับบรรยากาศในป่าในดงวันของคนป่า ป่าเขียวชอุ่มครับ บรรยากาศเย็นสบายสบาย เนี่ยครับเนาะเดี๋ยวนี้ก็โละมาเรื่อยๆมันป่าป่าหามาเรื่อยๆครับโอ้มาป้านี่ดอกหนึ่งครับเนาะหมานอยู่หมานอยู่ดอกใหญ่ๆครับเนาะ นี่นะ นี่ครับ เห็ดตะไคร่นะครับเนาะ นี่ครับเนี่ย นี่กระดอกอยู่ครับอยู่ใต้ผมไม้เนี่ยครับเนี่ย นี่ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ โอ้นี่ก็ดอกใหญ่ๆครับเนี่ยมันๆครับเนี่ย เนี่ยครับเห็ดตับไคร้ ครับเนาะ คนป่าก็จะปาเสาะปาหาไปเรื่อยๆนะครับเนาะชมบรรยากาศ ในป่าในดงไปตัวครับเนาะ คนป่าปามาหาเห็ดตับไคร้ครับเนาะวันนี้ คนตั้งเหนือนี่ก็ตั้งจังไห้นี่เป็นห้องว่าเห็ดด่านนะครับเนาะ เห็ดด่าน เอาไปตำ เอาไปปิ้งครับปิ้งแล้วก็ไปตำใส่น้ำพริก กินกับหน่อไหลต้มโอ้เหมาะครับเหมาะนานี่ ครับเห็ดด่านนี่นะมันหอมนี่นะครับเนาะ ครับคนป่าก็จะปลาเสาะปลาหาไปเรื่อยๆ คนป่าชอบป่าชอบดงครับชอบป่าผ่าดงนะครับเนาะ ไปป่าไปกาดไปเวียงมาไว้เดี๋ยวนี้ กลัวโรคโควิด อยู่ตามป่าดงในธรรมชาติบ้านเฮานี่สบายใจกว่าครับปลอดภัยนะครับเนาะ ปลอดภัยไร้กังวล บรรยากาศในป่าในดงนะครับเนาะ ป่า ช่วงนี้ก็ใครหายากสักน้อยครับ มันก็ ช่วงก่อนมันเกิดนักเกิดหลายไปครั้งหนึ่งละเดี๋ยวนี้มันก็ผ่อนๆไป ก็พอเสาะหาก็พอได้มีอยู่เหมือนเหมือนนานๆก็จะเจอสักดอกสองดอกอยู่ เนาะ คนป่าก็จะปาเสาะปาหาไปเรื่อยๆจ้ะ สม หมากไม้ธรรมชาติต้นไม้ต้นตอกไปตัวนะครับเนาะ ครับเนาะครับเนาะเดี๋ยวนี้คนป่าก็ปาเสาะปาหาไปเรื่อยๆ ครับเนี่ยดูบรรยากาศในป่าในดงนะครับเนาะ ก็ไข่เขียมห้องครับเหมือนเหมือนนานๆปะเห็นดอก คงจะไข่เริ่มหมดแล้วดูมันมันแหมสักน้อยก็ออกแหม โอ้นี่ครับดอกใหญ่ๆนี่ครับคนป่าปะนี่ ดอกใหญ่ๆครับเนี่ย โด ปุ่นทำดอกครับเนาะปุ่นนะ อยู่ใต้ต้นหญ้านี่แหมดอกหนึ่งครับเนี่ย งามครับเนี่ย โอ้ฟ้าขลึงขลึงสงสัยฝนจะตกเนี่ยนี่เนาะ ฟ้าห้องละ คนป่าก็จะปาเสาะออกไปปะเนาะ ไปทางนอกปะเนาะ ฝนฟ้าฝนก็จะตกเนาะ สอบไปชมบรรยากาศไปตัวนะครับเนาะ ชมป่าชมเขา ป่ากับบ่ปอโลกสักตัวใดครับ ป่าเฮ็ดกับไข่นี่นะ เฮ็ดดานนี่นะ <coughs> ยามปอเกิด นักสักตัวใด เดินหาสบายสบายอยู่ครับเนาะ โต้ถ้าจับบังออกนี่มูนี่เนี่ยนักขนาดนะครับนี่นะ นี่มันสงสัยจะมีคนมาหาก่อนละ มาหาหลวงหน้าละนะครับเนาะ หมู่เปิ่นก็มาเสาะมาหานะครับเนาะ มาเจอกาเฮาคนเดียว คนทำมาหากิน ถึงเปิ่นถึงตัว ธรรมดาครับเนาะเอาวิถีชีวิต ทำมาหากินกันไป อ่านี่ก็ดอกหนึ่งครับเนี่ย ดอกใบใหญ่เบาดอกนี้ บรรยากาศรอบๆ ครับนะครับเนาะเดี๋ยวนี้คนป่ากับปลาเสาะปลาหา เดี๋ยวปลาเอวดอยนะครับเนาะ มาหาเห็ด วันนี้ก็บอกเกิดนักเกิดหลายครับเห็ด ทุกครั้งนี่โอ้เกิดนักเกิดหลายคนป่ามาก็แม่บ้านนี่ได้กำตะกร้าสองตะกร้าวะเนาะ วันนี้ก็ ไข่เกิดนักเกิดหลายแล้วครับ เดี๋ยววันใด ถ้าเกิดนักนักหลายๆคนป่าจะ ถ่ายทำมาปีข้างนอกในหัวในหันแนมนะครับเนาะเนี่ยโอ้นี่ครับนี่ป้านี่เห็น ดอกหนึ่งครับงามๆ ก๋วยเตี๋ยวนี่มาเสาะได้นักได้หลายอยู่ วันนี้เฮ็ดบ่ค่อยเกิดนะครับเนาะ ครับ ไหน คอยติดตามนะครับเด้อเป็นกำลังใจกับคนป่า คนป่าจะ ซอยจะหา มาพอย่ำกันแหม มันได้มันเกิดนักเกิดหลายคนป่าก็จะ มาถ่ายมาทำ ปีหื้อน้องเปลี่ยนฝูง ได้หูได้หันกันแหมนะครับเนาะ แต่ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับนะครับเนาะได้ไปใส่น้ำพริกแล้วครับเนี่ย ครับกับว่าน้อยแล้วนะครับเนาะถือว่าโอเคแล้ว ได้ไปตำน้ำพริกแล้วครับเนี่ย ได้ถุงได้ครึ่งถุงแล้วครับเนี่ย ถือว่าโอเคอยู่ครับเนาะ เดี๋ยววันใด <coughs> ออกนักออกหลายกัน คนป่าก็จะ ถ่ายทำมาฮื้อพอฮื้อย่ำกันแหม เนาะ สำหรับคลิปนี้วันนี้ คนป่าก็ขอฝาก ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คนป่าจิมนะครับเนาะ นี่คนป่าก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเนาะคนคนป่าก็จะเอาไปตำน้ำพริกละนี่นะ ครับ ก็โอเคอยู่นะครับเนาะ พอได้อยู่